วิธีแก้ปัญหาร้านค้าที่อยู่ในระบบ VAT แต่ลูกค้าไม่ให้ชื่อ หลายๆ คนวันนี้ค่ะ คุณได้เข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม แต่คุณมักจะมีปัญหาว่าลูกค้าที่มาซื้อสินค้า เขาไม่ได้ให้รายชื่อกับคุณเพื่อออกบิลใบกำกับภาษี แล้วคุณจะทำยังไงในเมื่อเขามาซื้อสินค้าแล้วสต็อกคุณไม่ตรงเดี๋ยวเจอสรรพากรตรวจสอบฉันก็จะมีปัญหาได้ แก้ปัญหาแบบง่าย ๆนะคะ เพราะวันนี้เวลาที่ลูกค้าไม่ได้ให้ชื่อปุ๊บเนี่ยคุณไม่สามารถที่จะออกบิลใบกำกับภาษีแบบเต็มรูปได้ แต่ของของคุณมันหายจากสต็อกสินค้าของคุณไปเรียบร้อยแล้ว คุณก็เพียงแค่เปลี่ยนจากการออกใบกำกับภาษีแบบเต็มรูปมาออกเป็นบิลใบกำกับภาษีอย่างย่อ เพื่อที่จะตัดสต็อกสินค้าของคุณแทน แค่นี้ค่ะ หลักง่ายๆ แค่นี้แต่มันก็จะทำให้คุณนะคะ สต็อกสินค้าของคุณตรงกับสรรพากรในแง่ของความเป็นจริง เมื่อเข้ามาตรวจสต็อกสินค้ามันก็ยังตรงกัน ถึงแม้คุณจะไม่ได้ออกใบกำกับภาษีแบบเต็มรูปเพราะลูกค้าไม่ให้บิลก็ตามนะคะ หลักง่ายๆ แต่ใช้ได้เลยค่ะ และถ้าวันนี้นะคะ คุณอยากได้รับสาระความรู้ดีๆ ก็สามารถติดตามได้ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert และถ้าคุณไม่อยากจะพลาดสาระความรู้ดีๆ จากอดีตเจ้าหน้าที่สรรพากร คุณสามารถกดติดตามที่ เอส ไอ Tax Expert ทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆ จะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะจำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ